อาหารแมวถุงแค่นี้ แล้วแมวเราจะพอกินไหมเนี่ย แต่นึกถึงเมื่อวานที่เราลุมแกล้งแล้ว ยังหาวิธีเอาคืนไม่ได้เลย เดี๋ยวค่อยหาวิธีเอาคืนแล้วกันนึกได้เดี๋ยวค่อยจัด เอาอาหารมาให้แมวดีกว่า นั่นไงมาละ
จะไปไหน
จะเอาอาหารมาให้แมวทำไมอะ
ไม่ทำไม จะถามว่าทำ challenge อีกเปล่า
ไม่เอาแล้วห้ามพูดคำโน้นห้ามพูดคำนี้พี่หลุดตลอดอะ
โธ่เสียดายงี้ก็หมดสนุกดิ
โอ้โห สนุกกันใหญ่ พี่โดนทำโทษอยู่คนเดียว
อ้าวช่วยไม่ได้ อยากหลุดเอง แล้วนี่จะไปไหนน่ะ
จะเอาอาหารมาให้แมวหรือจะไปให้แทนพี่อะ
ไม่ใช่เวรเขาไปแล้วเฮ้
เออ
อ้าวพี่ชิวไปไหนอะ
จะเอาอาหารไปให้แมวทำไมอะ
ไม่ได้ทำไม จะถามว่าทำ challenge อีกเปล่า
โอ้ไม่อีกคนแล้วไม่ทำแล้ว
อ้าว ไม่เล่นแล้วเหรอ โธ่ไม่หนุกเลย
แม่เห็นพี่โดนทำโทษแล้วสนุกกันจังเลยนะ
ก็นิดนึง
ไปดีกว่าจะเอาอาหารไปให้แมว
ถ้าจะทำ challenge อะบอกนะพี่ชิว
ทำด้วยเดินลุมดิไม่ทำหรอก
อ้าวพี่ชิว
จะถามว่าทำฉันเองใช่ไหม
จะทำ อ้าวใช่รู้ได้ไงอ่ะ
รู้ดิเจอน้ำขิงน้ำขิงก็ถามเจอชิต้าชิต้าก็ถามเจอน้องก็ไม่แปลกหรอกที่น้องจะถามใช่ไหม
<laughs> แล้วสรุปทำ challenge กันไหม
ไม่ทำจะเอาอาหารไปให้แมวแล้วเฮ้ย
โอ้งี้ก็ไม่หนุกเลย
แหม คนนู้นก็แซวคนนี้ก็แซวพอเห็นพี่โดนแกล้งแล้วชอบใจ ไอ้พวกนี้นี่น่าเอาอาหารแมวยัดปากจริงเลย ฮะ อาหารแมวยัดปาก คนกินอาหารแมวได้ไหม
กินได้ เพราะใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยและผ่านการปรุงสุก
กินได้อ้าวรู้วิธีแก้เผ็ดแล้ว วันนี้ได้กินอาหารแมวกันทุกคนแน่ <laughs> ไข่เจียวอาหารแมวเดี๋ยวพี่จัดให้นะนอนๆ อืม เรียบร้อยไข่เจียวสูตรพิเศษสำหรับน้อนๆพี่จัดให้ <laughs> เฮ้ย มันก็หอมอยู่อะเนี่ย ขอลองหน่อยแล้วกัน อืม กินได้แฮะ
อืม พี่ชิวทำไรอ่ะโคตรหอมเลย
อ๋อ พี่ทำไข่เจียวสูตรใหม่อะหอมใช่ปะล่ะ
อืมหอมดีไข่เจียวสูตรใหม่อะไรไหนดูดิ เฮ้ยทำไมไข่เจียวมันเป็นแบบเนี้ย
เอาก็มันสูตรใหม่จำสโลแกนของบ้านเราไม่ได้หรออย่ามองที่หน้าตาให้ดูที่รสชาติ
เออ แล้วสูตรอะไรเนี่ย
สูตรพิเศษ บอกไม่ได้ ลองชิมดูดิ จะได้รู้ว่ามันอร่อยหรือเปล่า
เออ ไหน ลองดูดิกลิ่นหอมยั่วยวนเหลือเกิน อืม แปลกๆ แต่ก็อร่อยดี ขอลองอีกคำ
แหม มีซ้ำด้วยสงสัยติดใจ
อร่อยจริงนะพี่ชิว สูตรอะไรเนี่ย
ก็บอกแล้วมันเป็นสูตรพิเศษ บอกไม่ได้มันเป็นความลับ
ความลับอะไรนักหนา
กลิ่นอะไรหอมๆอ่ะ
ไข่เจียวสูตรพิเศษพี่ชิวอะดิ อร่อยนะ ลองชิมดิ
เฮ้ย ทำไมไข่เจียวมันเป็นเงี้ย
พี่ชิวบอกว่าเป็นสูตรลับ
สูตรลับสูตรอะไรอะพี่ชิว
เอาก็สูตรลับไงถ้าบอกเดี๋ยวมันก็ไม่ลับดิ
ความลับเยอะ ลองชิมดิ อร่อย
อ๋อ
เป็นไง
อืม อืม มันก็อร่อยแบบแปลกๆอ่ะ
เอาสรุปมันอร่อยใช่ปะล่ะฮะ
อืมมันก็อร่อยอยู่นะ
เออเจ๊ก็ว่าอร่อยนะ
กินต่อ
กินเยอะเลย ถ้าอร่อยอ่ะก็กินไปเลยกินเยอะ
กินไข่เจียวนี่
นี่ไง แฟนพันธุ์แท้ไข่เจียวมาแล้ว
ใครทอดไข่เจียวอ่ะ
พี่ชิว สูตรใหม่ สูตรพิเศษ
เฮ้ย สูตรพิเศษไม่สีเป็นเนี่ย
ๆก็มันเป็นสูตรพิเศษที่พี่เพิ่งคิดค้นขึ้นมาได้วันนี้เลยสำหรับพวกเรา3คนโดยเฉพาะเลยนะเนี่ย
เนาะลองกินดิ อร่อยนะ
ชีแบบเนี้ยนะ อร่อยเหรอ
ลองกินดิ
ใส่อะไรไปเนี่ย อร่อยนะ
<laughs> อร่อย อร่อยกันเฉยเลย
สูตรไข่เจียวพี่ชิว อร่อยจริงแฮะ
อืม นั่นดิ
อร่อยอร่อยแบบแปลกๆกินต่อดีกว่า
อืม
พี่เขาบอกเลย สูตรเนี้ยไม่มีใครเคยทำแน่นอน
สูตรอะไรทำไมจะไม่มีใครเคยทำ
นั่นดิ
อ้าวเด็กๆจะกินอะไรกัน กินอะไรอ่ะ
กินไข่เจียวแม่ พี่ชิวอะทำไข่เจียวสูตรใหม่ แต่ไม่รู้สูตรอะไร
ใช่ สูตรอะไรก็ไม่รู้ อร่อยแบบแปลก
ใช่
ไข่เจียวสูตรใหม่ สูตรอะไร โอ้โห สูตรไหนเนี่ยดำปีเลย
ก็บอกแล้วว่ามันเป็นสูตรใหม่ไงแม่ สูตรใหม่ก็ต้องไม่เหมือนเดิมดิ ถ้าเหมือนเดิมก็ไม่ใช่สูตรใหม่ใช่ปะล่ะ แม่สนใจลองสักคำปะ
แม่ ลองดูดิ อร่อยอยู่นะ
แม่
เอาเหรอ
ลองดู
ลองก็ลอง
อร่อยไหม
ก็อร่อยนะ แต่มันแปลกๆอ่ะ
เรียบร้อย โดนทั้งบ้าน ทุกคนครับ ผมได้แก้แค้นแล้วครับ
สูตรพิเศษ แล้วใส่อะไรลงไปอ่ะ
บอกมาเถอะ จะได้รู้
อยากรู้วะเนี่ย
อยากรู้กันจริงอะ
เอ้า ก็อยากรู้ดิ เผื่อไปทำมั่ง
ใช่
เดี๋ยวพี่ไปเอามาให้ดูว่าพี่ใส่อะไรลงไป
ใส่อะไร ต้องเดินไปเอา อร่อยแฮะ
ไหนจะแม่ลองดูดิ
ทุกคน พี่เอาวัตถุดิบลับมาละ ถ้าเห็นแล้วอะทุกคนก็ต้องรู้จัก
อ๋อแล้วมันคืออะไรอ่ะ เรารู้จัก
อืมใช่
ฮะ อะไร
เออ
ก็นี่ไง สูตรลับของพี่ ไข่เจียวอาหารแมว อร่อยใช่ปะ
ฮะพี่ชิวใส่อาหารแมวลงไปในไข่เจียว
ใช่ อร่อยไม่ใช่หรอ
บอกเลย
โอ้โห วิ่งกันหมดเลยอ่ะ
โอ้ยนี่คิดไงเนี่ย เอาไข่เจียวอาหารแมวให้พวกเรากินเนี่ยโอ้โห
เอาก็เมื่อวานอะรวมหัวลุมแกล้งพี่กันนี่ challenge อะใช่ปะ วันนี้พี่ก็เอาคืนไง
อ๋อ
ถือว่าหากันนะ โอเค
1 รุม 4เก็บหมดตี้เลย
MVP เลยพี่ชิว